โอเคครับ เรามาเจาะลึกแผนเพื่อความมั่นคงในอนาคตกัน
อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน แล้วเราจะวางแผนรับมือยังไงดีล่ะครับ
เพราะการวางแผนมันไม่ได้มีแค่เรื่องเงิน แต่มันคือการปกป้องสิ่งสำคัญในชีวิต วันนี้เราเลยจะมาดูแผนที่ออกแบบมา เพื่อสร้างความแน่นอนครับ
นี่คือแผนที่ว่าครับ เมืองไทย Flexi Protection มาดูกันว่าทำงานยังไง แผนนี้มีจุดเด่นหลักๆ อยู่ สอง ข้อ ที่จะช่วยสร้างความมั่นคงในแต่ละช่วงชีวิต
ข้อแรกเลยนะครับ คือความคุ้มครองที่ยาวนานเป็นพิเศษ ซึ่งความน่าสนใจของความคุ้มครองนี้สรุปได้ด้วยตัวเลขตัวเดียวเลยครับ
ก็คือให้ความคุ้มครองยาวนาน รับประกันต่อเนื่องไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเลย ก็เท่ากับว่าเป็นการลงทุนที่มั่นใจได้เลยครับ ว่าจะได้รับประโยชน์แน่
มาต่อกันที่จุดเด่นข้อที่ สอง ครับ การควบคุมชีวิตช่วงเกษียณ แล้วการควบคุมที่ว่าเนี่ยจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ ตัวเลขนี้คือคำตอบ
พออายุครบ หกสิบห้า ปี ก็สามารถเปลี่ยนวงเงินคุ้มครองมาเป็นเงินสดเพื่อใช้จ่ายได้ ซึ่งเงินส่วนนี้ก็นำไปใช้ดูแลสุขภาพ และความเป็นอยู่หลังเกษียณได้ สุดท้ายแล้วแผนนี้ก็คือการมอบความยืดหยุ่นในเวลาที่ต้องการมากที่สุด ซึ่งเรื่องนี้ก็นำมาสู่ประเด็นสำคัญมาก นั่นคือจังหวะเวลาในการตัดสินใจ เพราะว่าความลังเลอาจมีต้นทุนที่สูงกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ ทุกนาทีที่ลังเลอาจหมายถึงเบี้ยที่สูงขึ้น และมูลค่าที่เสียไป
มันคือทางเลือกระหว่างการรักษามูลค่าเอาไว้ หรือปล่อยให้มันลดลงในอนาคต
นี่เลยเป็นคำถามสุดท้ายให้เราได้ลองคิดตามกันดูครับ